I am Ford สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเจ้า Ford Fiesta นะครับ เช่นเดิมนะครับ เอ็ม เค เจ็ด นะครับ ตัวเก่านะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนี่ คันนี้ swap เครื่องนะครับ เค ยี่สิบสี่ เอ ทู นะครับ หรือตัว อาร์ บี บี ทู ตัว สองร้อย ม้านั่นเองครับ คันนี้ชนเกียร์ ห้า สปีดนะครับผม ก็ให้ดูรายละเอียดก่อนเลยนะฮะ นี่ มีอ่าคอไอดีนะครับ แล้วก็รางหัวฉีดนะครับ มีฝาปิดน้ำมันนะฮะให้นะครับในเซ็ตนะครับผม แล้วก็กองซิ่งนะฮะไทเทแบบนี้ ทรงแบบว่าเอาเรื่องอะแท่นเครื่องสร้างนะครับ อันนี้จะใช้เป็นแท่นเครื่องเดิมอยู่นะครับผมอ่าตัวนี้นะฮะอ่ามันจะได้ความนิ่มนวลของในการขับขี่อยู่นะครับ แต่ถ้ากดแล้วมันจะสั่นนิดนึงนะครับ มันจะเกิดการกระโชกนะครับ เป็นปกติของเกียร์ธรรมดานะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ภายในสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ นี่คันเกียร์นะครับ คันเกียร์ตัวนี้จะเป็นตัวของอ่าตรงรุ่นมันนะครับ ก็คือเอาด้ามของเฟียสต้ามาใส่แต่หัวเกียร์จะเป็นของเคจูนนะครับ ก็มีให้ในชุดเลยแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ งานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขาคลัตช์ขาคันเร่งยังเป็นตรงรุ่นทุกอย่างนะครับ ผมไม่ได้แปลงนะครับ ตัวขาคันเร่งก็จะมีเจาะไฟฟ้าเข้าไปนะครับ ผมอ่าเดี๋ยวเราสตาร์ทกันนะฮะนี่ไมล์ขึ้นครบโค้ดไม่มีขึ้นนะครับผมโอเคอือหือเอาเรื่องอะบอกเลยนะอ่ามาดูในเรื่องของแอร์กันแอร์ก็ปิดเปิดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ข้างในอันนี้ปรับความเย็นนะครับอ่าแล้วก็ เอ ซี ปิดเปิดได้เหมือนเดิมนะฮะนี่อ่าอันนี้แอร์ก็ทำแล้วโอเคก็เดี๋ยวเราไปลองวิ่งให้ดูกันนะครับไปโอเคก็สำหรับในรอบการใช้งานนะครับ ก็ขับง่ายๆเลยคลัตช์นิ่มนะครับ ตัวนี้ก็มีการอ่าเอาวาล์วปั๊มคลัตช์ไปเปิดให้มันสุดให้มันนิ่มแล้วนะครับ เพราะขาของเจ้าคลัตช์ของเฟียสต้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ก็ไปทำให้มันนิ่มสุดๆนะครับ ให้ลูกค้าเขาใช้งานได้ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไปเปิดเนี่ยโอ้โหแข็งเป๊กนะฮะเหยียบยากมากนะครับ โอเค ก็ใช้งานก็ใช้งานดีครับ อืมไม่เนี่ยอย่างเงี้ยใช้เกียร์สองได้เลยนะครับ แล้วก็อยู่ที่เราใช้งานนะครับ ว่าอยากได้ประมาณไหน แต่ผมว่าเกียร์สองอ่ะกำลังดี เกียร์หนึ่งมันสั้นสั้นไปกดให้ดูนะครับ โอ้โหเทคเปิด ผมขับมือเดียวนะเข้าเกียร์ไม่ได้ โอเคก็เดี๋ยว หาทางมันๆก่อน เนี่ยเวลาใช้งานก็โอเคมี torque ให้เยอะมากนะครับสำหรับรอบการใช้งาน เนี่ย โอเคครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวร้อยแล้วนะฮะ โอเคการใช้งานก็ปกติเหมือนรถเกียร์ธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปซัดให้ดูสักสามเกียร์ไป สำหรับเจ้า คันนี้ก็วิ่งให้เรียบร้อยแล้วก็วิ่งประมาณนึงก็วิ่งดีเลยแหละกระจมไมค์ครับอ่าง่ายๆนะฮะแล้วก็ ด้วยค่าตัวราคานะครับตัวนี้จบไม่มีบวกเพิ่มนะครับราคาชัดเจนนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับได้เครื่องตามนี้สีเลือกฝาได้นะครับแต่มันต้องเป็นสีตัวที่เป็น สียิงทรายนะครับถึงจะทำได้นะครับก็มีรางหัวฉีดมี คอยดี ฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับด้านในก็มีคันเกียร์ K-Tune ให้อ่ะหัวเกียร์ K-Tune ให้นะครับผมก็จบงานประมาณนี้ครับ ก็เอาไว้ขับมันๆได้เลยนะครับสองร้อยม้าอันนี้สองร้อยม้าก็คือขึ้น dyno ก็จะอยู่ประมาณสองร้อยต้นๆนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาม้าจะขึ้นเยอะกว่าเกียร์ออโต้นะครับผมอันนี้กล่องเดิมๆนะฮะก็เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับตามนิยาย Honda นะครับทรงคันนี้ก็นี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะ โอเคก็เดี๋ยวผมขึ้นช่องให้นะครับ YouTube นะครับ Facebook นะครับ TikTok นะฮะ I am Ford ภาษาไทยหรือโทรเข้ามาเลยครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ ห้า สอง แปด สาม นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีโปรเจกต์มันๆมีแน่นอนนะครับสำหรับชาว Mazda นะฮะ และชาว Ford นะครับมีแน่นอนนะครับโปรเจกต์มันๆเดี๋ยวรอติดตามกันครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ